It's not a game, it's a rage thing.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว KNOW Name ทุกท่านนะครับผม วันนี้ดุกมาพร้อมกับ premium luxury ซีดานไซส์ใหญ่ BMW Series เจ็ด โฉม อี หกสิบหก รหัส เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ ก็คือเป็นเครื่องเบนซินนะครับ รถปี สองพันสาม จดทะเบียนปี สองพันหก เลขไมล์ สองแสนหก หมื่น โดยที่ว่าคันนี้เนี่ย service ที่ศูนย์แล้วก็เพิ่งไปทำในส่วนของช่วงล่างมาใหม่เลย เครื่องเกียร์ช่วงล่างใช้คำว่าสภาพพร้อมใช้ มากับราคาแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทจากรถออกห้างประมาณ เจ็ด ล้าน เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ผมก็เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ กับเจ้า เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ อี หกสิบหก คันนี้นะครับผม โอเค เขาก็จะเป็นก้านกระดกตรงนี้นะ ยกขึ้นได้เลยนะครับ อ่ะสภาพห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ใช้คำว่าสภาพเรียบร้อยแห้งๆนะครับ ใสๆเนาะ เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ คันนี้ก็มาพร้อมกับเครื่อง หก สูบเรียง หก สูบเรียง ไม่มีเทอร์โบนะครับ สามพัน ซีซี แรงม้าก็ประมาณ สองร้อย นิดๆนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับผมนะ แล้วก็เป็น trick อีกอย่างนึงนะให้ดูนะครับ ที่เลขแชสซีเนาะ เห็นไหมฮะ ถ้าสมมุติว่ามันสแตมป์มาว่า เอ็ม เอ็ม เอฟ นะ แปลว่าประกอบบ้านเรา นะ แปลว่าประกอบบ้านเรานะครับอ่ะพูดถึงอัตราการสิ้นเปลือง คันนี้ก็ตกอยู่ประมาณ ใช้คำว่า เก้า บวกลบนะครับ เก้า กิโลเมตรต่อลิตรบวกลบ ถ้าออกต่างจังหวัดมี สิบ กว่าๆได้นะครับ ในกรุงเทพก็จะ เก้า แปด นะฮะ ลดลงเยอะหน่อย เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกันครับ
ครับ คราวนี้หลังจากห้องเครื่องเราก็มาดูรายละเอียดรอบคันกันนะครับ ดูจากด้านหน้าเลยเนาะ ก็จะเป็นไฟหน้าทรงกลมคู่นะครับ เป็นไฟออโต้นะฮะ เป็นซีนอนนะครับ แล้วก็ริ้วไฟเลี้ยวอยู่ข้างบนนะฮะ มีเซ็นเซอร์ทั้งหน้าและหลัง แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ กระจังหน้ารูปไตคู่โครเมียมยังสภาพสวยๆนะครับ ข้างบนเป็นโลโก้ BMW เนาะ
สภาพสีโอเคนะครับ ยัง เงาเงานะครับผมยังดูสวยงามเคร่งขรึมอยู่นะครับล้อเดิมนะครับของเจ้าซีรีส์เจ็ดโฉมนี้เลยก็เป็นขอบสิบแปด คันนี้ยางหน้ายางหลังเท่ากันนะครับ สองสี่ห้าทับห้าสิบ ยางเป็นยางปีสิบหกนะใครเอาไปก็ต้องไปเปลี่ยนยางอันนี้ดุ๊กบอกก่อนเลยนะครับ ราคานี้โอ้โหถูกมากแล้วสามสี่ห้ารถ service ช่วงล่างมาแล้วด้วย ด้านข้างก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะครับอยู่ยังอยู่ข้างตัวรถนะยังไม่ได้ย้ายขึ้นไปที่กระจกนะครับ โอเค ขอบโครเมียมสวยๆนะครับ ดูสภาพโดยรวมรอบคันกัน นะครับ ทางด้านท้าย ติดเสานิดนึงอย่าว่าดุกนะ <laughs> โอเคนะครับก็สภาพไฟยังสวยนะครับ ด้านขวาก็จะเป็นแบชเจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ แบบนี้ นะเดี๋ยวลองมา ดูห้องเก็บของกัน ลึกๆกว้างๆนะครับก็รถเขาใหญ่เนาะที่เก็บของก็ต้องใหญ่เป็นธรรมดา นะ นี่ ห้องเก็บสัมภาระด้านซ้ายนะครับของด้านขวาก็จะเป็นพวกกล่องฟิลต่างๆนะฮะ ส่วนของ ประแจนะครับยางอะไหล่ รุ่นนี้ยังไม่ได้ใช้ยางรันแฟลตเพราะฉะนั้นก็จะเป็นยางอะไหล่แบบนี้นะครับ โอเค สภาพตัวถังเนียนๆสวยๆสภาพข้างนอกสวยใช้ได้นะครับช่วงล่าง service มาพร้อมใช้งาน ขับแล้วนิ่งๆเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าครับ
It's not a game, it's a rage thing.
ครับเปิดมาก็จะพบกับการตกแต่งภายในเป็นหนังสีเทานะครับ แล้วก็ ด้านขวาก็จะเป็นปรับกระจกนะครับผม สวิตช์ปรับกระจกต่างๆเนาะรวมไปถึงม่านหลังไล่ดูเนาะในส่วนของ ตัดหมอกหน้าฟอกแลมป์นะครับปุ่มปรับไฟต่างๆถ้ารุ่นใหม่ๆเขาจะเป็นแบบก้านบิดตรงนี้นะอันนี้เป็นปุ่มกลมๆนะครับเบรกมือไฟฟ้าเนาะ พวงมาลัยปรับไฟฟ้านะฮะอ่าให้ดูตรงนี้กันก่อนคันเกียร์อยู่ตรงนี้นะครับเป็นคันรุ่นนี้คันเกียร์อยู่ที่คอพวงมาลัยเดี๋ยวค่อยไปดูชัดๆเนาะ ดูสภาพโดยรวมกันก่อนนะฮะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับผมอ่ารุ่นนี้ไม่ใช่ประตูดูดนะถ้าประตูดูดจะต้องเป็นเจ็ดสี่ศูนย์นะครับผมเป็นรุ่นท็อปนะแต่พอไม่ใช่ประตูดูด มันก็ ง่ายต่อการดูแลรักษานะครับผมเป็นถือเป็นข้อดีโอเค ร้อนมากๆเลยครับกรุงเทพเดี๋ยวสตาร์ทรถกันดีกว่า
ครับ เข้ามาในรถแล้วปิดประตูแล้วนะฮะกุญแจเป็นรูปทรงแบบนี้นะครับ ก็ ปลดล็อกล็อกรถ เปิดฝาท้ายนะครับ ช่องเสียบอยู่ทางด้านซ้ายนะฮะกดลงไปนะครับ แล้วก็สตาร์ท
นี่เงียบๆนะครับ อ่ะดูเลขไมล์ประมาณ สองแสนหกหมื่น นะครับ แอร์สองโซนเย็นๆนะฮะ ปรับลดพัดลมลงนิดนึงก่อนนะครับ มาดูในส่วนของ detail เรื่องพวงมาลัยกันนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction สี่ก้าน แนวนอนแบบนี้นะฮะ ก็จะมีปุ่มต่างๆเนาะอันนี้เกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์เพิ่มลดเสียงนะครับ โหมดการขับขี่นี่ นะครับแล้วก็เลือกหน้าเมนูนะฮะ ขวาล่างเป็นก้านเกี่ยวกับไฟเลี้ยวเออโทษครับเป็นก้านเกี่ยวกับปัดน้ำฝนนะฮะ รีวิวรถเยอะจนสับสนชีวิต <laughs> ไม่ว่าดุกนะ <laughs> ปัดน้ำฝนนะครับผมแล้วก็มีปุ่มออโต้ให้ด้วยก้านข้างบนเป็นคันเกียร์นะครับน่าก็อยู่ที่คอพวงมาลัย นะแล้วก็ นะดูทางด้านซ้ายนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่นี่นะครับแล้วก็เกี่ยวกับปุ่มหน้าจอเนาะ ด้านล่างซ้ายเป็น Cruise Control นะครับ อ่าแล้วบางคนก็สงสัยอันนี้อะไรเหรออันนี้ Paddle Shift นะครับนี่ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งก็จะซ่อนอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นบวกกับลบนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับ หน้าจอ iDrive ตรงกลางนะครับก็ดูค่าต่างๆเกี่ยวกับตัวรถเนาะ แอร์สองโซนนะครับก็เป็นแบบแมนนวลไม่ได้เป็นแบบดิจิตอล นะครับเป็นแบบหมุนแมนนวลอ่าแต่มีระบบออโต้ บางบางครั้งดู พูดผิดไปคลิปที่แล้ว ขอโทษในคลิปนี้เลยละกันนะครับก็คือมีออโต้แต่ปุ่มบิดเป็นแมนนวลไม่ได้เป็นดิจิตอลนะครับเครื่องเสียงช่องเก็บของต่างๆใส่เหรียญนะครับ นี่ก็ใส่แว่นตาก็ได้นะครับโทรศัพท์เครื่องเล็กๆก็ได้ นะฮะ เจ้าของเดิมใส่ไม้จิ้มฟันแหละนะครับ ปึ๊บนะฮะไฟช่องจุดบุหรี่นะครับ แล้วก็ที่วาง ขวดน้ำสองที่นะครับปุ่ม iDrive นะฮะ แล้วก็ปุ่มปรับเบาะไฟฟ้าจะอยู่ตรงนี้ครับผมนะฮะ Memory ได้ด้วยนะครับ ก็ให้เลือกนะครับว่าพนักพิง ตรงรองต้นขาหรือ ตรงส่วนยื่นนะครับผมตรงใช้คำว่ารอง ใต้ต้นขาตรงนี้รองสะโพกตรงนี้รองต้นขานะฮะ ครับ แล้วก็ช่องเก็บของตรงที่พักแขนนะครับ สมัยนั้นก็เป็น ซี ดี Changer เนาะ เป็นปุ่มล็อกฝาท้ายนะครับ โอเคมาดูเกะหน้าสิ เด้งลงมาอย่างแรง นะครับ สภาพความสมบูรณ์นะครับ มีรอยยับบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ว่าโดยรวมสภาพก็ยังสวย นะครับ เดี๋ยวลองไปนั่งหลังกันดีกว่าครับผม เพราะว่ารถซีดานไซส์ใหญ่ขนาดนี้นั่งหลังสบายสุดๆอยู่แล้ว เดี๋ยวไปลองนั่งกันครับ ครับ เป็นปกติที่พอเป็น S-Class หรือ Series เจ็ด อย่างนี้ ดุ๊กก็จะมานั่งหลังซ้ายเนาะ ตำแหน่งผู้บริหารนะครับ อ่ะ ลองมาดูกัน ครับ เข่าห่างจากเบาะหน้าเป็นฟุตนะฮะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องที่วางเท้านะครับ ช่องเก็บเอกสารยางยืดสภาพยังดีนะครับ นี่ ด้านหลังมีช่องแอร์ตรงกลางให้ มีส่วนของปลั๊กจุดบุหรี่นะครับ สองจุด ดัดแปลงเป็นที่ชาร์จ ยู เอส บี ได้สบายๆนะครับ สมัยนี้ แล้วก็มีช่องแอร์ที่เสานะครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความเย็นจะกระจายไม่ทั่วถึง ม่านไฟฟ้านะครับ อลองกดดูกันนะครับ นี่นะฮะ แยกเป็นสองตอนนะครับ ใช้ได้ทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็สามารถ เลือกปรับได้ด้วยว่า จะเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะ นี่ใช้สวิตช์ตัวนี้ นี่ ถ้าอันนี้เลือกปรับฝั่งขวา นี่เลือกปรับฝั่งตัวเองนะครับ นั่งสบายนะครับ private นะฮะ แล้วก็มาดูในส่วนของสภาพเบาะที่วางแขน ที่วางแขนนะครับ เขาจะเป็น พับตรงกลางนี้ลงมาหมดเลยนะครับ เป็นลักษณะ นะฮะ อุ้ย อึ๊บ ลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของ รูปทรงเขาจะเหมือนใส่ขวดเลยเนาะนะครับ ก็ใส่ ไวน์ใส่แชมเปญนะครับ อันนี้เป็นของโฆษณาแต่ของจริงก็ใส่น้ำใส่อะไรกันปกตินี่แหละนะฮะ สภาพสวยๆนะครับ นั่งสบายๆ นะครับ นิ่งๆ มีคนขับให้นี่คือสุดยอดสำหรับซีรีส์เจ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า เจ้า เจ็ดสามศูนย์ แอล ไอ คันละ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เนี่ย มันเหมาะกับใครบ้าง
ครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับ รายละเอียดฟังก์ชันออปชันสำหรับเจ้า อี หก คันนี้นะครับผมได้เครื่องเบนซิน ได้รถบอดี้ไซส์ใหญ่ การทรงตัวนิ่งๆ นะครับผมเครื่องเงียบๆ เรื่องอัตราสิ้นเปลือง ใช้คำว่าเออเราต้องยอมรับได้นะ เพราะว่าเขาเครื่อง สามพัน บอดี้ใหญ่ เขาก็แน่นอนแหละ เขาต้องกินกว่ารถซิตี้คาร์อยู่แล้ว คราวนี้มาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้าง เป็นซีดานไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับ ที่มีผู้ใหญ่นั่งไปด้วยด้านหลัง ถือว่าทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากๆ นั่งสบาย เป็นรถที่ขับสนุกด้วย เพราะว่าตามสไตล์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เนาะ ยังไงก็เน้นขับสนุกอยู่แล้วนะครับ ขับก็ดี นั่งก็ดีนะครับผม ถือว่าโอเคเลยสำหรับใครที่อยากได้ซีดานไซส์ใหญ่ แล้วก็ความปลอดภัยแบบยุโรปตามแบบฉบับ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถ้าใครสนใจนะครับ แน่นอนครับ ติดต่อมาได้เลยตามลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้ หรือแน่นอนครับ ด่วนที่สุด โทรมาครับ น้องเบียร์น้องแจมรอรับสายอยู่ ดูคิดว่าราคานี้เนี่ย
อยู่ไม่นานจองให้ทันแล้วกัน นะครับ จองให้ทันแล้วกันนะฮะ คันเดิมไม่ได้ใช้เรารับเทิร์นนะครับ ครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนทิ้งท้ายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย แล้วก็อย่าลืมกดรูประฆังหรือกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนพอเวลามีคลิปรถใหม่ๆเข้ามานะครับผมนะครับ วันนี้ดุ๊กขอตัวก่อนแล้วครับ พบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ